สวัสดีค่ะ อาจารย์ออมนะคะ นางสาวสิริยากรธนากุลอุษดีค่ะ วันนี้ก็ได้มาพบกันนะคะ เป็นครั้งแรกกับเนื้อหาแรกนะคะ กับอิทธิพลของนักแสดงและหลักการชมการแสดง และเรื่องที่2ค่ะ เรื่องนาฏยศัพท์ วันนี้เราจะเรียนด้วยกันถึง2เรื่องนะคะ นั่นก็คือที่อาจารย์ได้บอกไปในข้างต้นนะคะ โดยในท้ายคลิปเนาะเราจะมีกิจกรรมท้ายคาบกันด้วยนะคะ อยากให้นักเรียนดูให้จบนะคะ แล้วก็ทำงานส่งอาจารย์ให้เรียบร้อยนะคะ ไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปเริ่มเรื่องที่1กันเลยนะคะ อิทธิพลของนักแสดงและหลักการชมการแสดงค่ะ
นักแสดงหมายถึงผู้ที่สวมบทบาทเป็นตัวละครนั้นๆ เพื่อถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกมาสู่ผู้ชม และนักแสดงที่ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆนั้น ก็มักจะถูกพูดถึงในวงกว้าง และสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วไป เป็นพรีเซนเตอร์ชักจูงคนมาซื้อสินค้า และเป็นตัวกำหนดค่านิยมต่างๆในสังคมได้ โดยอิทธิพลของนักแสดงประกอบด้วย 4 ข้อหลักๆ ดังนี้ 1. ทำให้ผู้ชมเกิดข้อคิดคติเตือนใจสามารถนำไปปรับใช้ได้ 2. ทำให้ผู้ชมเกิดเจตคติและเกิดค่านิยมอันดีงามในสังคม 3. ทำให้สินค้าและบริการที่นักแสดงโปรโมทหรือเป็นพรีเซนเตอร์มีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น และ 4. ทำให้ผู้ชมมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเกิดแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น ต่อมาเรื่องหลักการและมารยาทในการชมการแสดง 1. แต่งกายสุภาพเรียบร้อยให้เหมาะสมกับสถานที่ 2. ควรไปถึงสถานที่แสดงก่อนเวลาประมาณ 20-30 นาที 3. ควรศึกษาสูจิบัตรให้เข้าใจก่อนเริ่มชมการแสดง 4. ควรศึกษาหรือมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับท่านาฏยศัพท์หรือภาษาท่าเพื่ออรรถรสในการชมโขนและละคร 5. มีอารมณ์ร่วมไปกับการแสดง 6. ปรบมือให้เกียรติก่อนและหลังจบการแสดง 7. งดนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไปในสถานที่แสดง และ 8. ไม่นำกล้องถ่ายภาพกล้องวิดีโอเข้าไปบันทึกการแสดงนะคะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องที่1เนาะอิทธิพลของนักแสดง และหลักการชมการแสดง เดี๋ยวเราไปต่อในภาคปฏิบัติกันเลยนะคะ กับนาฏยศัพท์ค่ะ
นาฏยศัพท์ หมายถึง ศัพท์ที่ใช้เรียกท่ารำในนาฏศิลป์ไทย และเป็นท่าพื้นฐานในการฝึกหัดโขนและละคร แบ่งได้ 3 ประเภทคือ 1. นาฏยศัพท์ส่วนศีรษะ 2. นาฏยศัพท์ส่วนมือ และ 3. นาฏยศัพท์ส่วนเท้า นาฏยศัพท์ส่วนศีรษะ ประกอบด้วยการเอียง ลักคอ และกล่อมไหล่ การเอียงคือการเอียงศีรษะไปด้านใดด้านหนึ่ง โดยจะต้องกดไหล่และลำตัวด้านข้างอยู่เสมอ การลักคอจะมีลักษณะคล้ายกับการเอียง แต่จะมีความแตกต่างกันก็คือ เมื่อเอียงศีรษะขวาจะต้องกดไหล่ซ้าย และเมื่อเอียงศีรษะซ้ายจะต้องกดไหล่ขวา ทำสลับกันไปมา มาถึงท่าสุดท้ายแล้ว การกล่อมไหล่ เป็นการเคลื่อนที่ศีรษะและไหล่ของเราเป็นเลข8แนวนอน โดยสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ เอียงซ้าย กดไหล่ซ้าย เคลื่อนที่มาด้านหน้า แล้วเปลี่ยนเป็นเอียงขวา กดไหล่ขวา เคลื่อนที่มาด้านหน้า ให้จินตนาการว่าเรากำลังวาดเลข8แนวนอนอยู่ ลองทำดูนะคะนักเรียน นาฏยศัพท์ส่วนมือ ประกอบด้วย จีบและตั้งวง จีบคือการนำนิ้วหัวแม่มือมาจรดข้อแรกของนิ้วชี้ กรีดนิ้วที่เหลือออกให้ตึง และหักข้อมือเข้าหาลำแขน ประกอบด้วยจีบคว่ำ จีบหงาย จีบปรกหน้า จีบปรกข้าง จีบส่งหลัง และจีบล่อแก้ว คือการใช้นิ้วกลางจรดไปที่ข้อแรกของนิ้วโป้งให้เป็นลักษณะวงกลม และกรีดนิ้วที่เหลือออกให้ตึง ปฏิบัติไปพร้อมกันนะคะ จีบหงาย จีบคว่ำ จีบปรกหน้า จีบปรกข้าง จีบส่งหลัง และจีบล่อแก้ว ตั้งวงคือการงอแขนให้เป็นส่วนโค้งที่สวยงามทั้งแขนและมือ ประกอบด้วย ตั้งวงบน อยู่ระดับศีรษะ ตั้งวงกลางอยู่ระดับไหล่ และวงล่างอยู่ระดับเอว นาฏยศัพท์ส่วนเท้า ก่อนที่เราจะไปถึงนาฏยศัพท์ส่วนเท้านะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับส่วนต่างๆของเท้ากันก่อนดีกว่า ว่าตรงไหนคือปลายเท้า ตรงไหนคือส้นเท้า และตรงไหนคือจมูกเท้านั่นเอง เมื่อเราเข้าใจส่วนประกอบต่างๆของเท้าดีแล้วนะคะ ก็ไปเรียนรู้เรื่องนาฏยศัพท์กันเลย ประเท้า คือการวางเท้าด้านใดด้านหนึ่งเหลื่อมกัน โดยการเชิดปลายเท้าขึ้น และใช้จมูกเท้าแตะไปที่พื้น ยกเท้า โดยการเชิดปลายเท้าขึ้น แล้วยกขึ้นมาระดับครึ่งหน้าแข้ง ก้าวเท้า คือการก้าวเท้าไปด้านหน้า โดยนำส้นเท้าลงก่อน แล้วก้าวเต็มเท้า เท้าที่อยู่ด้านหลังเปิดส้น แล้วถ่ายน้ำหนักตัวไปที่ต้นขาด้านหน้า กระดกเท้า คือการยกเท้าไปด้านหลัง แล้วหักข้อเท้าลง ย่อขาที่ยืนลงเล็กน้อย เพื่อการทรงตัว ทำไปพร้อมกันนะคะ ประเท้า แล้วยกขึ้น แล้วก้าวไปด้านหน้า แล้วใช้ขาด้านหลังกระดกขึ้นไป แบบนี้
มาถึงกิจกรรมท้ายคาบนะคะ ที่อาจารย์ได้บอกไปในต้นคลิปใช่ไหมว่าตอนท้ายคาบเนี่ยเราจะมีกิจกรรมที่1นะคะจำนวน 10 ข้อ 10 คะแนนนะคะ ผ่าน Google Form ที่ขึ้นไว้ตรงนี้เลยนะคะ ใครจะสแกนก็สแกนได้เลยนะคะ หรือใครไม่สะดวกนะคะอาจารย์จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ ก็ไปกดแล้วก็ไปทำได้นะคะ เขียนชื่อ เลขที่ห้องของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะคะ แล้วก็ทำงานมาให้เรียบร้อยนะคะ จะมีทั้งหมด 2 ตอนด้วยกันนะคะ ตอนแรกจะเป็นเรื่องนักแสดงในดวงใจนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะตอบมาว่านักแสดงที่นักเรียนชื่นชอบเนี่ยชื่ออะไร แล้วก็บอกเหตุผลสักนิดนึงว่าทำไมถึงชอบเขานะคะตอนที่2นะคะจะเป็นเรื่องหลักการชมการแสดงนะคะ อาจารย์จะให้สถานการณ์มาเนาะแล้วก็ให้นักเรียนดูซิว่าสถานการณ์แบบนี้ถูกหรือว่าผิดนะคะ แล้วก็ ข้อสุดท้ายนะคะก็จะให้แสดงความคิดเห็นนิดนึงว่า หลักการชมการแสดงเนี่ยเราควรรู้ไหมมีความสำคัญอย่างไรนะคะ ก็เขียนตอบมาสั้นๆนะคะ เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้อาจารย์ออมต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าในห้องซูม บ๊ายบาย